ยังอยู่อีกเรื่องนะครับยังอยู่ที่ชายแดนนะครับลบไปเรื่องชายแดนอีกครั้งนะครับนี่ทางด้านของนายวราวุธออกมามาตรการช่วยเหลือนะครับลูกบ้านการเคหะในพื้นที่เจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พักชำระหนี้เว้นค่าเช่าครับ โดยนายวรวุฒิศิลปะอาชาครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับเปิดเผยว่าทางด้านการเคหะแห่งชาติเนี่ยได้ออกมาตรการเร่งด่วนนะครับช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางในเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความไม่สงบนะครับเพื่อบรรเทาภาระด้านที่อยู่อาศัยและส่งเสริมคุณภาพชีวิตโดยให้ความช่วยเหลือนะครับสามด้านได้แก่การยกเว้นค่าเช่าสามเดือนนะครับสิงหาตุลานะครับนะถึงตุลาสิงหากันยาตุลานะครับสำหรับผู้เช่ารายย่อยและก็จัดเช่าและก็เช่าจัดประโยชน์นะครับเพื่อยกเว้นค่าปรับหนี้ค้างพักชำระหนี้เช่าซื้อสามเดือนนะครับสำหรับลูกค้าที่เช่าซื้ออาคารในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบพร้อมยกเว้นค่าปรับหนี้ค้างนะครับแจกถุงยางชีพให้กับสามกลุ่มครับลูกค้ากชกคช ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับกลุ่มเปราะบางในโครงการผู้ผู้ที่อาศัยมาอยู่กับญาติซึ่งมาตรการนี้สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของกคชครับในการดูแลพี่น้องประชาชนกลุ่มเปราะบางให้มีความมั่นคงในที่อยู่อาศัยแม้ว่ามีภาวะวิกฤตพันนี้ครับ
อืมและก็นอกจากนี้ค่ะคอรมอก็ยังได้อนุมัติงบกลางรวม หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ล้านบาทค่ะเพื่อช่วยเหลือประชาชนในเจ็ดจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัญหาโดยแบ่งเป็นงบเยียวยาผู้อพยพค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยสิบหก ล้านบาทครัวเรือนละ สองพัน ถึง ห้าพัน บาทค่ะแล้วก็มีงบในการสร้างลุ่มลบภัยเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้าแห่งแล้วก็ห่อกระจายข้าวสองร้อยยี่สิบเอ็ดแห่งรวมหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ล้านบาทรวมไปถึงรัฐบาลก็ยังคงดำเนินมาตรการอื่นๆกันค่ะเช่นว่าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บเสียชีวิตสูงสุดสิบล้านบาทและการงดเก็บค่าน้ำค่าไฟสองเดือนซ่อมแซมบ้านเรือนแล้วก็จ่ายเบี้ยเลี้ยงอาสาสมัครหนึ่งร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบบาทต่อวันเพื่อจะบรรเทาความเดือดร้อนและก็ฟื้นฟูชีวิตประชาชนว่า สี่พัน หมู่บ้านให้กลับสู่ภาวะปกติโดยเร็วนั่นเองนะคะอันนี้คือมาตรการที่ไปช่วยเหลือพี่น้องที่ชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
อืม ครับ